สวัสดีครับ มาพบกับ Ford EcoSport หนึ่งจุดห้า Titanium นะฮะ ตัวท็อปนะฮะ หลังคา SUNROOF นะครับ ตัวนี้ราคาขายอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นแปดพัน บาทฮะลูกค้าเครดิตดีจัดได้เต็มนะ ฟรีดาวน์ครับ ผ่อนอยู่ประมาณ สี่พันแปดร้อย ครับ หก ปี ร้อยเจ็ดสิบสอง งวด รถสวยบางเดิมนะฮะ ไม่มีชนครับ พวงมาลัยมัลติ เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่นกิโลเมตรนะฮะ ภายในสวยๆแล้ว เบาะหนังนะครับ รถสภาพพร้อมใช้งานเลยฮะ เป็นรถครอบครัวขนาดเล็กนะฮะ เบาะแถวสองก็สวยสะอาดเรียบร้อยเลยครับ เครื่องพันห้านะครับ ประหยัดครับ ตัวนี้ติด แอล พี จี นะฮะ ประหยัดสุดๆครับ ขับทางไกลสบาย สนใจดูรถได้ที่เขตตลิ่งชันนะฮะ เส้นกาญจนาภิเษกกรุงเทพครับ โทร ศูนย์หกหนึ่ง สี่สี่สาม สองแปดสองเก้า